อืม
นะครับ
อืม
ตอนนี้ สิงห์บ่อเอกครับตอนนี้กำลังแสดงโชว์ครับ สู้กับภัยธรรมชาติครับตอนนี้ครับดูครับ ดูพายุสิครับ <laughs> โอ้โหกำลังม้วนเลยครับ ดูนะครับสังเกตนะครับดูขอบสิครับโอ้โหขอบเขียวปึงเลยครับ โอ้โหแต่สิงห์บ่อเอกเราไม่มีกลัวครับเพราะแกอายุมากแล้วครับ แกไม่ได้ห่วงแล้วครับ ตายแกก็คงจะไม่เสียดายชีวิตอะไรครับ <laughs> ลงแล้วครับไม่ไหวครับเพราะว่ารู้สึกมันจะเต้นๆครับ
<laughs> ดูลมเลย
โอ้ยไม่ไหวแล้วครับ ลงแล้วครับ มันจะโหดไปแล้ว ครับอ๋อแกสู้อีกครับอ๋อกลางปีกครับรถผมครับ โอ้ยเครื่องพี่พลครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหเฉียดฉิวครับโอ้โหนี่คือการโชว์ครับโอ้โหไม่มีปัญหา โอ้โห อายครับ ถอยรอบครับถอยรอบครับ ครับครับ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จครับยกเลิก
มาแล้วใช่ไหมครับ มาแล้วเก็บใส่กระสอบเลย มาแล้ว
วายไอ้พลดู
กำลังเที่ยวมาเลย
เปียกแน่เว้ย
สอบกระสอบสอบใหญ่อะ
ดูครับตอนนี้มาแล้วครับทอร์นาโดครับ ทอร์นาโดจากเขาสบาบครับ
มาแล้วมาต่ำด้วย